เรื่องก็มีอยู่ว่า นานมาแล้ว ยังมีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อนายนันทโยบาล เมียชื่อนางนวลจันทร์มีลูก3 คนเป็นหญิงทั้ง3 คน เศรษฐีผัวเมียคู่นี้มีเวรกรรม มีลูกชั่วทั้ง3 คนจะหาที่ดีชื่นชูหัวใจพ่อแม่ก็ไม่มีเลย นางคนพี่ชื่อนางแสงฉาย เป็นคนขี้รักขี้ขโมย นางคนกลางชื่อนางสายช่อ เป็นคนขี้ชู้ชอบคบชู้สู่ชาย นางคนน้องสุดท้อง ชื่อนางหวานจิต เป็นคนลาวน ซึ่งก็จะขออธิบายคำว่าลาวนสำหรับคนที่ไม่รู้สักนิดหนึ่งนะครับว่า ลาวนเป็นภาษาใต้ มีความหมายประมาณว่าพูดสับปรับ พูดกลับกรอกเชื่อไม่ได้การนินทา การว่าร้ายผู้อื่นก็เป็นประมาณนี้นะครับ มาเข้าเรื่องกันต่อ ทั้งสามนางนี้ รูปร่างสวยงามต้องตาคนใครแลเห็นแล้ว ก็ว่าไม่น่าเลยจะชั่วอย่างนั้นๆไปเสียได้ คือว่านางคนขี้ลักนั้น ก็จะลักขโมยทุกสิ่งทุกอย่าง ลักขโมยอยู่เป็นนิดไม่ขาด และลักขโมยไม่เลือกของ อะไรของใครก็ตาม ถ้าได้ช่องเป็นลักขโมยได้หมด ถึงพ่อแม่ตีด่าสั่งสอนมาตั้งแต่ยังน้อยๆ จนเติบใหญ่ก็ไม่เป็นผล เคยขี้ลักอย่างไร ก็เป็นอยู่อย่างนั้นแก้ไม่หาย ส่วนนางคนขี้ชู้คนกลาง ก็ชอบแต่หมู่ชายชอบไปเล่นคิกคิกหัวเราะต่อกระซิกอยู่แต่กับพวกหนุ่มๆห้ามไม่ฟังเหมือนกัน ส่วนนางคนที่เป็นลาวนคนสุดท้อง ก็ชอบแต่จะเก็บหยิบเนื้อความขึ้นมาเป็นเรื่องร้อนใจ ไม่ว่าใครพูดอะไรเป็นเรื่องของใคร ก็จะหยิบเอามาเป็นเรื่องของตนเอง ทำให้ตนเองนั้นร้อนรุ่มร้อนใจ กับในเรื่องทุกๆเรื่องที่รู้มา ส่วนปากก็พูดทั้งวัน พูดไม่เลือก พูดไม่เลือกคน ไม่เรื่องที่จะพูด ขึ้นบ้านนี้เรือนนี้ก็พูดอย่างนี้ ขึ้นบ้านนู้นเรือนนู้นก็พูดอย่างนู้น ทำให้ชาวบ้านโกรธแตกแยกกันเสียไม่รู้ต่อกี่คนต่อกี่คน เคยพูดจนพระในวัดถูกสึกมาก็แล้ว พูดจนพระถูกไล่ออกจากวัดเสียหลายองค์ก็มี คู่บ่าวสาวที่เตรียมตัวจะแต่งงานกันอยู่ ก็ต้องเลิกกันไปหลายคู่เพราะปากของนางราวน แม้ผัวเมียที่อยู่ด้วยกันก็เคยทำให้แตกแยก ไปพูดทางผัวทีทางเมียทีอย่างนี้ก็มีมาก พ่อแม่ของนางสามคนนี้ ก็ได้แต่ตรอมใจ เพราะมีแต่เหตุเดือดร้อนที่ลูกทำขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน จะสั่งสอนด่าว่าอย่างไรก็ไม่มีใครเชื่อพ่อแม่เลยสักคนเดียว จนในที่สุด ก็ลงความเห็นกันว่า ในเมื่อทำอย่างไรก็ไม่สำเร็จแล้ว พ่อจึงปรึกษากับแม่ว่า ลูกเราทั้งสามนี้ จะเลี้ยงไว้ในบ้านในเมืองอีกต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะมันไม่ใช่แต่จะนำความขายหน้ามาให้แก่พ่อแม่เท่านั้น แต่ยังก่อความเดือดร้อนไปทั่ว ชาวบ้านชาวเมืองอยู่กันไม่เป็นสุขเพราะลูกของเรา เราจำเป็นต้องจัดการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เด็ดขาดลงไป มิฉะนั้น จะเดือดร้อนกันยิ่งขึ้นทุกที นางนวลจันทร์ผู้เป็นแม่ก็ตอบว่า จะจัดการด้วยวิธีใดก็ไม่ขัดข้อง ขอแต่เพียงให้มันพอมีชีวิตอยู่ ไม่ถึงกับตายไปก็แล้วกัน ไหนๆมันก็อาศัยท้องฉันมาเกิดแล้ว จะฆ่าตายขายขาดก็ให้สมเพชนัก ข้าทำไม่ลง ฝ่ายสามีก็พูดขึ้นว่า ถ้าเช่นนั้นก็ดีแล้ว ข้าจะต่อแพขึ้นมา แล้วเอามันทั้งสามคนลอยแพไปปล่อยเกาะเสีย ไปอยู่ห่างไกลผู้คน ก็คงไม่ทำให้วุ่นให้เกิดกับใครอีก เราจะเอาของกินของใช้ใส่ไปให้มันพออยู่ได้กันไม่ลำบาก เมื่อพ่อแม่ปรึกษากันตกลงเช่นนี้แล้ว ก็จัดการต่อแพขึ้นโดยเร็ว เตรียมเครื่องมือเสบียงอาหาร เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของใช้ต่างๆไปให้พร้อม แล้วก็ลอยลูกทั้งสามไปในทะเล บุญกรรมก็บันดาลให้แพลอยไปติดที่เกาะแห่งหนึ่งกลางทะเล นางทั้งสามก็ชวนกันขึ้นไปบนเกาะนั้น อยู่มาวันหนึ่ง มีเรือสำเภาผ่านมา หญิงทั้งสามก็เอาผ้าทำเป็นธงโบกเรียกเรือ เมื่อนายสำเภาแวะเข้าไป ก็พบหญิงรูปงามถึงสามคนอยู่ด้วยกันบนเกาะนั้น ก็นึกพอใจมากใครที่จะได้เป็นภรรยา จึงถามเรื่องราวว่าไปอย่างไรมาอย่างไร จึงมาอยู่ที่เกาะนี้แต่ลำพังเพียงสามคน นางทั้งสามก็เล่าให้ฟังว่า ตนเป็นใครมาจากไหน โดยบอกไปตามจริงว่า ตนเป็นลูกของเศรษฐี แต่ทำชั่วกันคนละอย่าง จนพ่อแม่ไม่คบ เอาลอยแพมาอยู่เกาะนี้ นายสำเภาจึงถามว่า ที่ว่าทำชั่วนั้น ใครชั่วเรื่องอะไรบ้าง นางทั้งสามก็บอกว่า ฉันชั่วเรื่องขี้รัก อีกคนก็บอกว่า ฉันชั่วเรื่องขี้ชู้ อีกคนก็บอกว่า ฉันชั่วเรื่องราวน บอกไปตามเรื่องชั่วของแต่ละคน นายสำเภาได้ฟังดังนั้น ก็นึกเสียดาย เพราะว่านางทั้งสามคนนั้น ช่างงดงามสวยเสียเหลือเกิน แต่ครั้นแล้วก็คิดว่าเรื่องขี้รัก เห็นพอจะแก้ให้หายได้ คิดว่าคนเรานั้น ถ้ามีข้าวมีของของตนเอง มีซะให้มาก มีซะให้พอ ก็คงจะแก้นิสัยขี้รักของคนอื่นได้ นายสำเภาจึงรับเอานางขี้รักไปเป็นภรรยาของตน โดยนายสำเภานั้นได้คิดหาอุบายแก้ไข คือได้ยกเอาทรัพย์สินสมบัติข้าวของเงินทองทั้งลำสำเภาให้กับนางไปทั้งหมด เมื่อเป็นของของนางเสียเองแล้ว นางก็เลิกลักขโมยของ เพราะไม่รู้ที่จะไปลักขโมยของตัวเองไปทำไม ฝ่ายอีกสองนางนั้น เสียใจมากที่ยังไม่มีโอกาสได้กลับบ้านกลับเมือง ต้องอยู่เกาะต่อไป แล้วกาลเวลาต่อมา ก็มีสำเภามาอีกลำหนึ่ง สำเภานั้นแวะไปตามที่แลเห็นธงปักเอาไว้เป็นสำคัญบนเกาะนั้น นายสำเภาก็ได้ไปพบกับนางทั้งสอง แล้วก็ได้เจรจากันเหมือนคราวก่อน นางทั้งสองก็บอกความดีความชั่วไปตามตรงไม่ปิดบัง นายสำเภาคนหลังนี้ เห็นนางรูปงามก็อยากได้เป็นภรรยาเหมือนนายสำเภาคนก่อน จึงคิดว่าคนขี้ชู้นั้น พอมีทางแก้ให้หายได้ เพราะถ้าได้มีลูกมีผัวเป็นตัวเป็นตน ก็เห็นพอจะทิ้งสันดานเดิมได้ หรือเมื่ออายุมากขึ้น ก็อาจจะเปลี่ยนนิสัยขี้ชู้ให้น้อยลงไปได้ จึงได้รับเอานางสายช่อขี้ชู้ไปเป็นภรรยา คงทิ้งนางหวานจิตไว้ในเกาะแต่เพียงผู้เดียว ไม่กล้าที่จะรับไปเลี้ยงดูเป็นลูกเป็นเมียด้วย ฝ่ายนางหวานจิตเมื่อต้องอยู่คนเดียวก็เศร้าใจมาก คอยอยู่ว่าเมื่อใดจะถึงคราวของตนบ้าง กาลเวลาก็ผ่านไป จนมีวันหนึ่ง ก็มีสำเภาแวะมาที่เกาะอีกลำหนึ่ง นายสำเภาก็ได้พบกับนางรูปงามก็ชอบใจ แต่ครั้นถามถึงเรื่องราวกันขึ้นเหมือนหนก่อนๆนางลาวนก็รีบตอบว่าฉันชั่วลาวน พี่สองคนเขาก็มีนายสำเภามารับไปแล้ว ส่วนฉันยังไม่มีใครชอบช่วยเลี้ยงไปเลี้ยงดู ฝ่ายนายสำเภาที่ได้ฟังเรื่องราวแล้วก็คิดว่า นายสำเภาคนก่อนๆคงคิดหาทางแก้ความชั่วของพี่สาวทั้งสองคนนั้นได้ จึงได้รับเอาตัวไป ส่วนนางลาวนที่ยังคงค้างอยู่นี้ คงเป็นเพราะไม่มีหนทางจะแก้ไขนิสัยได้ เราพินิจพิเคราะห์ดูแล้ว ก็เห็นว่า ถึงจะแก้สักเท่าใดก็คงไม่หาย ถึงนางจะรูปงามก็งามอยู่แค่ตาเห็น อย่าเอาไปให้เกะกะเรือเลย เดี๋ยวจะก่อเรื่องให้ร้อนใจไม่รู้สิ้นซะเปล่าๆ คิดได้อย่างนั้นแล้ว นายสำเภาก็เอาเรือออกไปเสีย ไม่รับนางไปด้วย จากเวลานั้นเป็นต้นมา ก็มีเรือสำเภาต่างๆมาแวะที่เกาะนี้อีกหลายลำ แต่ไม่มีลำไหนยอมรับนางไปด้วยเลย ต่างก็กลัวความเดือดร้อนจากปากของนางกันทั้งนั้น นางหวานจิตคนลาวนก็รู้สึกน้อยใจในวาสนาของตนเป็นอันมาก จึงกระโดดลงทะเลฆ่าตัวตาย ศพก็ลอยละล่องอยู่ในทะเลนั่นเอง ต่อมาได้มีปลาตัวใหญ่ยักษ์ตัวหนึ่ง เที่ยวว่ายน้ำวนเวียนอยู่ในบริเวณนั้น ก็ไปเห็นศพของนางลอยน้ำอยู่ ก็กินศพเข้าไปเป็นอาหาร และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปลาตัวนั้นก็เกิดความร้อนเป็นอันมาก รู้สึกร้อนทั้งใจร้อนทั้งกาย เที่ยวว่ายดิ้นทุรนทุรายกระเสือกกระสน อยู่ไม่เป็นอันสงบ จะนอนคว่ำนอนหงายนอนตะแคง จะอยู่น้ำลึกน้ำตื้นก็ว่าไม่ดีไปเสียหมด ดิ้นรนอยู่ไม่เป็นท่า ไม่มีความสุขทุกหนทุกแห่ง ในที่สุดก็ทนความกระวนกระวายไม่ได้ ต้องตายเพราะความร้อนสุมทรวง ซากปลาก็ลอยในน้ำ ซัดขึ้นซัดลงตามคลื่นจนเนื้อหนังเน่าเปื่อยไปหมด เหลือแต่กระดูก บังเอิญคลื่นก็ซัดไปติดอยู่ที่หน้าวัดฤาษีแห่งหนึ่ง ในวันนั้น ฤาษีลงไปอาบน้ำ และเห็นกระดูกใหญ่โตประหลาดลอยมาติดอยู่ที่ชายหาด ก็ชอบใจว่า วัดเหล่านี้ไม่มีกลอง กระดูกนี้น่าจะเอามาทำกลองได้ใบใหญ่ เพราะรูปทรงก็เป็นรูปกลองอยู่แล้ว ไม่ต้องตกแต่งมาก จึงเรียกเด็กวัดมาช่วยกันเอากระดูกนั้นขึ้นมาจากหาด เอาไปไว้ที่วัด แล้วก็ช่วยกันตกแต่งให้เป็นรูปกลอง จนได้รูปทรงที่กลมงามดี จากนั้นก็เอาหนังควายผืนใหญ่มาหุ้มทำเป็นกลอง แล้วให้เด็กวัดลองตีดู ก็ปรากฏว่า กลองใบนี้มีเสียงผิดเพี้ยน ไม่เหมือนกลองใบอื่นๆ คือใครฟังก็จะได้ยินเสียงกลองนั้นว่า ชีรักกับพระ ชีรักกับพระ ไม่ส่งเสียงดังตุงตุงเหมือนกลองอื่นๆ ซึ่งพวกเด็กวัดเมื่อได้ยินแล้ว ก็พากันหัวเราะครื้นเครง หรือว่าเสียงกลองมันจะเป็นเรื่องจริง ที่ฤาษีไปลักกับชี แล้วก็มาล้อเลียนให้ฤาษีได้ยิน ฤาษีก็เลยรู้สึกโมโห ก็ให้เด็กวัดลองพลิกมาอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ลองตี ปรากฏว่าเสียงก็ยังดังเหมือนเก่าอยู่นั่นเอง ฤาษีก็ยิ่งโมโหใหญ่ แล้วฤาษีก็พูดขึ้นว่า เอาไว้ไม่ได้ กลองอุบาทอะไร มาพูดใส่ความเราได้ เราเป็นสงฆ์รักษาศีลกินเพล ยังไม่เคยประพฤติผิด เจ้ากลองอุบาทมันทำกับเราได้ กลองอย่างนี้เป็นกลองจันไร ก่อความวุ่นวายเดือดร้อน แล้วฤาษีก็เอาขวานฟันกลองนั้นทิ้งเสีย สับจนแหลกละเอียด แล้วก็ให้เด็กวัดก่อกองไฟขึ้น นำเศษกลองทั้งหมดไปเผาจนเป็นขี้เถ้า แล้วให้กวาดขี้เถ้านั้นทิ้งทะเลให้หมด เรื่องเล่าเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า คำพูดของคนเรานั้น สามารถทำร้ายคนได้ สามารถฆ่าคนได้ ทั้งกับตัวคนที่ฟัง และตัวคนที่พูดเอง ดังนั้นก่อนที่จะพูดอะไรออกไป ก็ขอให้จงคิดตรึกตรองเสียก่อนว่า สิ่งที่พูดนั้นจะเกิดประโยชน์อันใดหรือไม่ หากพูดไปแล้วไม่เกิดประโยชน์อันใด ก็สู้ที่จะไม่พูดเสียจะดีกว่า และอีกประการก็คือ สิ่งใดเรื่องใดที่ไม่ใช่เรื่องของตน ก็ควรมองข้ามไปเสียบ้าง ไม่ควรเก็บเอาเรื่องเหล่านั้น มาทำเป็นเรื่องของตน หรือนำมาคิดมาเครียดทำให้ตนเองวุ่นวายใจ ร้อนรุ่มหัวใจ เป็นการสร้างความทุกข์ให้กับตนเองโดยไม่ใช่เรื่อง มันเสียเวลาเปล่า สู้นำเอาเวลาเหล่านั้น มาทำตนเองให้มีคุณค่า ให้เจริญขึ้น ดีขึ้น เมื่อถึงคราวตาย จะได้ไม่เสียดายที่ได้เกิดมาในชาตินี้ ก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องเล่าสอนใจในคลิปนี้ ปู่ก็ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยนะ ให้ช่วยกันกดถูกใจ กดกระดิ่งและกดติดตามช่องกันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู่ จะได้มีแรงทำคลิปต่อๆไป ให้ทุกท่านได้ฟังกัน สุดท้ายนี้ ปู่ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี เจอคนที่ดี มีโชคมีลาภเข้ามามากมาย คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาด้วยเทอญ